สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานฉาบปูนผนังห้องนอนวันแรกครับ ก่อนอื่นครับเราขึ้นปูน ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบครับนี่เป็นรอบที่สองนะครับสำหรับการขึ้นปูนผนัง แผงที่สองนะครับแผงแรกเราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปั่นหน้าเรียบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะ มาขึ้นอีกหนึ่งแผงครับเป็นแผงด้านทิศตะวันออกครับ ตอนนี้ครับคู่แฝดครับตูมตามก็กำลังทำการขึ้น ปูนฉาบนะครับเป็นรอบที่สองนะครับ แล้วตัดมาดูในรอบที่สามครับเป็นรอบที่แหลงหน้าเอาหน้าจริงแล้วนะครับหรือว่าหน้าเรียบนะครับ หลังจากที่เราร่อนทรายนะครับเราร่อนทราย ละเอียดเรียบร้อยครับมาผสมกับปูนฉาบนะครับแล้วก็มา ฉาบในหน้าที่ สามหรือว่าหน้าสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะเอาสามเหลี่ยมนั้นมา ปาดนะครับปาดให้มันเสมอกับขอบวงกบแล้วก็ปุ่ม ที่เราจับไว้เพื่อฉาบนะครับ นี่ครับด้านบนนั้นแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับพอฉาบหรือว่าลงสามเหลี่ยมลงฟองน้ำเสร็จเรียบร้อยให้ให้ปูนฉาบเสร็จตัวนิดนึงครับเราก็ใช้ไม้กวาดนะครับมากวาด เม็ดทรายออกนะครับมันก็จะเรียบนะครับ นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับแต่ขั้นตอนในงานของเราตอนนี้ครับก็กำลังปั่นนะครับปั่นให้เรียบนะครับ ปั่นน้ำนั่นเองนะครับใช้น้ำ ในการ หล่อเลี้ยงความชื้นให้กับผนังฉาบของเรานะครับ อย่างที่ช่างตามทำตอนนี้นะครับก็จะพรมน้ำไปเรื่อยๆ ในการ ฉาบปูนนะครับก็จะเริ่ม เหนียว เนียนนะครับ หลังจากที่ปั่นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ฟองน้ำมาปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการฉาบก็มีหลายวิธีหลายขั้นตอนครับมีเทคนิคมากมายนะครับสำหรับพี่ๆช่างทุกคนนะครับที่เป็นช่างฉาบปูน ก็จะรู้สเต็ปการฉาบปูนเป็นอย่างดีครับแต่ว่าน้องๆช่างก่อสร้างที่กำลังทำใหม่นะครับน้องก็ยังไม่เข้าใจนะครับนี่ในการลงฟองนะครับนี่ก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะครับถ้าทำตามขั้นตอนที่ผมบรรยายมานะครับ ก็จะเรียบสวยแบบนี้เลยนะครับ เป็นขั้นตอนการฉาบปูนนะครับถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายครับ เพราะว่าเราต้องขึ้นทั้งสาม step เลย step ที่หนึ่งครับเป็นปูนที่มีความหยาบนะครับหรือว่าเม็ดคมหยาบเกาะ ยึดได้ดีแล้วก็ประสานกับผนังก่ออิฐได้เป็นอย่างดีนะครับ step ที่สองคือ เป็น ปูนทรายหรือว่าปูน ใช้ฉาบนี่ เนียนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ขึ้นให้เต็มแผงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการใช้สามเหลี่ยมปาดนะครับ ปาดเพื่อความ เรียบเนียนแล้วก็ได้ แนวดิ่งกับขอบวงกบหน้าต่างของเรานะครับแล้วก็ปุ่มที่เราจับเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการฉาบ หรือว่าลงน้ำแล้วก็ฉาบนะครับเสร็จต่อไปก็จะเป็นการลงน้ำแล้วก็ลงฟองนะครับ แล้วก็รอให้ ปูนฉาบของเราเซ็ตตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ไม้กวาดนั้นกวาดออกมานะครับกวาดเม็ดทรายออกมานะครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลังทำการ ลงฟองน้ำนะครับสลัดน้ำลงไปในปูนฉาบนะครับแล้วก็ใช้ฟองน้ำในการลูบ ลูบเพื่อให้มันเนียนทั่วแผงนะครับตรงไหนมัน เป็นหลุมนะครับก็สามารถที่จะ ลูบให้มันเรียบเนียนได้นี่คือผลงานที่เราฉาบวันนี้ครับ หลังจากที่ทำตามที่ผมบรรยายมานะครับก็จะได้ ปูนฉาบผนังนะครับเรียบเนียนสวยงามแบบนี้เลยนะครับถ้าเรียบแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ skim มา มา protect หน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะมันเรียบแล้วนะครับเดี๋ยวมันแห้งมันก็เรียบเนียนเลยนะครับ นี่เป็นปูนฉาบทั่วไปนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะไม่ระบุยี่ห้อนะครับ นี่ ผิวปูนฉาบของเราก็จะอยู่ประมาณนี้คืออันนี้คือเป็นผิวปูนฉาบสดสดนะครับ ถ้าท่านใดอยากเนียนกว่านี้ก็ใช้ ปูน skim ยี่ห้อใดก็ได้นะครับมา skim protect หน้าอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับก็จะยิ่งเนียนสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการฉาบปูนของทีมงานเรานะครับแต่อย่าลืมครับหนึ่งเทคนิคครับการฉาบปูน ก่อนฉาบปูนเราต้องใช้ตะแกรงกรงไก่ในการ ติดรอยต่อต่างๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ดันคลิปให้ผมด้วยนะครับ เอ ไอ ไม่ดันก็ให้พี่น้องนะครับดันช่วยผมแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงแหบครับ อากาศเปลี่ยนแปลง เสียงแหบเลยนะครับ ก็เก็บคอนิดนึงครับแต่ก็มาบรรยายให้พี่น้องเราได้รับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆจะถ่ายให้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับงานฉาบนี้เป็นงานฉาบวันแรกครับแล้วก็จะถ่ายให้รับชมทุกๆวันครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นภาพการทำงานครับ จับสามเหลี่ยมขึ้นปูนนะครับแล้วก็ฉาบลงฟองน้ำนะครับแล้วก็ ใช้ไม้กวาดนะครับกวาดเม็ดทรายออกนี่เป็นผลงานที่เราฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผิวก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ